สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามากินไก่ย่าง ตรงนี้นะครับไก่ย่างวิเชียรบุรีตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาซื้อนะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆใหม่ที่เข้ามาด้วยนะครับ ก็ช่องนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะครับ ฝากติดตามช่องเก่าเป็นช่างซ่อมด้วยนะครับ ผมจะพามาดูไก่ย่างนะครับ เอาไก่นะครับ
เอาจะตัว
ไก่ตัวจักบาทครับผม
130
130เอาตัวหนึ่งครับผม ไก่ตัวละ130 บาทนะครับ
เอาข้าวเหนียวนำบ่ค่ะ
เอาข้าวเหนียวน้ำจัก20 บาทเอ้ย30 บาท แล้วก็เอาส้มตำน้ำเด้อ นี่นะครับผมพามาดูไก่ ไก่อะไรไม่รู้เดี๋ยวมาดูป้ายกันก่อน ไก่ย่างวิเชียรบุรีรสเด็ดนะครับลาบขมแซ่บนะครับ อันนี้อยู่ถนนเทียนทะเลเอ้ยไม่ใช่อยู่ถนนดีเคนะครับพญามนธาตุดีเคนู่นนะครับ อ๋อตรงถ้าตรงไปฝั่งนู้นก็จะไปดีเคนะครับ แล้วก็ถ้าไปฝั่งนี้ก็จะไป บางบอนนะครับผมจะกลับไปที่บางบอนนะครับ นี่ผมมาซื้อไก่ให้ หงจ้านะครับเขาให้มาซื้ออาหารให้นะครับ เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะครับ นี่ก็ผมก็ไป ซื้อสายเบรกมานะครับวันนี้จะทำสายเบรกให้เขาจะทำเบรกให้เขานะครับจะซ่อมทำรถให้เขานะครับ ทำรถก็จะลงในช่อง PP View นะครับ อันนี้ก็ถ้าเป็นแนวท่องเที่ยวผมก็จะ มาถ่ายตาม เที่ยวการกินนะครับฝากทุกคนติดตามผมในช่องนี้ด้วยนะครับ ก็คลิปหนึ่งก็จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับก็ประมาณแค่ ส่วนหนึ่งนะครับ190 บาทนะครับ100ก็แล้วกัน อ่ะ
มาแล้ว
200
ต้มแซ่บเนื้อเด้อต้มแซ่บเนื้อนี่ผมนึง
อ่ะวางเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่นะครับเบอร์โทรนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวกลับแล้วนะครับ ผมก็จะต้องไปทางนู้นนะครับ ทางบางบอนนะครับ อันนี้ผมยังไม่มีที่ใส่ ที่ติดกล้องหน้ารถเลยนะครับ หรือว่าแบบว่าเราอยากจะขับรถไปแล้วก็ ติดกล้องไปแบบนี้ผมยังไม่ได้ทำขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ รอก่อน เดี๋ยวผมจะพาชมวิวบนถนนนะครับ วิวบนถนนซอยนั้นซอยนี้นะครับ ว่าถนนในกรุงเทพหรือว่าซอยในหมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านในกรุงเทพนี่มันสวยไหม มันน่าดูหรือเปล่านะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ ไปก่อนละครับสวัสดีครับ